ของ ของเกาหลีนะฮะ โจฮยอนวูทีมชาติ ทีมชาติเกาหลีตัวจริงฮะ เออวิ่งไปหาแฟนบอลเหรอ หรือประมาณนี้ โอเค นี่ โจฮยอนวู ก็ประตูออกมาวอร์มก่อน หล่อมากๆ โจฮยอนวูนะฮะ เรามาดูนะครับว่า นักเตะระดับเล่นบอลโลกมาแล้วจะซ้อมยังไง โอ้รูปร่างดีมากอ่ะอืม อ่าอ่า อ่า เริ่มตอนแรกจากการจ่ายบอลก่อน อืมฝึกแปรบอลก่อนเนาะอืม โอ้ยยากนี่จริง อีชองยง อ่าลองเปิดไกลแล้วครับ โค้ชประตู อันนี้โค้ชประตูนะเปิดไปแล้ว อ่ะ โอเครับด้วยเท้าก่อน เยี่ยม โจฮยานู โอ้โหแม่น ขอบอลเลยฮะ อือหือเป๊ะอ่าเป๊ะ โจฮยานูนะฮะ อีชองยง มาแล้วครับนักเตะเกาหลี ก็มีมาร์ตินอดัม อีชองยง แล้วก็ อีชองยง แล้วคิมยังวอน นักเตะ คิมยังวอน เนี่ย เอสกา เอสกา อาเตโรเอสกาครับ ก็มาหาแฟนบอลก่อนเลยฮะ อย่างแรก นี่เอสกะวิ่งแบบจ็อกนะฮะ ไหนดูหน่อยสิ นักเตะเจลีกเป็นยังไง เอสกะ เขาเป็นสำรองเหรอ อ่า เขาชอบเป็นตัว super sub ครับ เอสกะ อือหือ แต่กล้ามเนื้อขานี่สุดยอดเลยนะ อันนี้เราตัวสำรองฮะ อืม แต่แข็งโป๊กเลยนะ อันยองอาเซโย นี่ครับ เด็กยกบอล ประมาณนี้ครับ